สวัสดีค่ะเด็กๆป.3 ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณ KruTum ธนพร นักเรียนเปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้า 91 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องศูนย์กับการคูณ นักเรียนพูดตามคุณครูก่อนนะคะ จำนวนใดๆก็ตาม คูณกับ 1 จะได้เท่ากับตัวมันเอง นักเรียนพูดตามนะคะจำนวนใดๆก็ตาม คูณ 1 ได้เท่ากับตัวมันเอง เก่งมากค่ะ และ ข้อ 2 จำนวนใดๆก็ตามคูณ 0 ได้เท่ากับ 0 จำนวนใดๆก็ตามคูณ 0 ได้เท่ากับ 0 นักเรียนคะพูดตามครูนะคะ จำนวนใดๆก็ตามคูณ 1 ได้เท่าตัวเอง จำนวนใดๆก็ตามคูณ 0 เท่ากับ 0 ไปดูตัวอย่างนะคะ แม่ครัววางถาดบนโต๊ะ 5 ใบ แต่ไม่มีอะไรเลยในถาด ก็คือ ถาด 1 ก็มี 0 ชิ้น ถาด 2 ก็ไม่มีอะไรเลย ถาด 3 ก็ไม่มีอะไรเลย ถาดที่ 4 ก็ไม่มีอะไร ถาดที่ 5 ก็ไม่มีอะไร ขอถามว่าหนูยกถาดมา 5 ใบ แต่มีอะไรไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ 5 กลุ่ม 5 ถาดของ 0 เท่ากับ 0 5 ถาดคูณ 0 เท่ากับ 0 จำนวน 2 จำนวนคูณกันสลับที่กันได้ 0 คูณ 5 ก็ได้ 0 ดังนั้น 5 คูณ 0 ได้ 0 0 คูณ 5 ก็ได้ 0 นะคะ จำนวนใดคูณ 0 หรือ 0 คูณกับจำนวนใดๆก็ตามผลคูณก็จะเป็น 0 ค่ะ ไปดูข้อ 1.5 1 กับการคูณ ครูจัดแก้วน้ำไว้ 5 ใบ แต่ละใบมีแปรงสีฟัน 1 อัน มีแปรงสีฟันทั้งหมดกี่อัน จัดแก้วน้ำไว้ 5 ใบ แก้วน้ำที่ 1 แก้วน้ำที่ 2 แก้วน้ำที่ 3 แก้วน้ำที่ 4 แก้วน้ำที่ 5 และนี่คือ แก้ว 1 ใบมีแปรงอยู่ 1 อัน แปรง 1 แปรง 2 แปรง 3 แปรง 4 แปรง 5 5 กลุ่มของ 1 เท่ากับ 5 แก้วน้ำ 5 มีแปรงอยู่แก้วละ 1 แก้วละ 1 อัน ก็คือมีแปรงทั้งหมด 5 อัน จำนวน 2 จำนวนคูณกันสลับที่กันได้ แก้วหนึ่ง มีแปรงอยู่1ต่อแก้ว5ใบก็คือมีแปรงทั้งหมดอยู่1อยู่5อันดังนั้น5คูณ1ได้เท่ากับ1คูณ5เท่ากับ5จำนวนใดๆ คูณกับ1เท่าผลคูณเท่ากับจำนวนนั้น มาดูรูปนะคะ แก้วน้ำที่1ปักแปรงไว้1อันแก้วน้ำใบที่2ปักแปรงไว้1อันแก้วน้ำใบที่3ปักแปรงเอาไว้1อันแก้วน้ำใบที่4ปักแปรงเอาไว้1อันแก้วน้ำใบที่5ปักแปรงเอาไว้1อันนับจำนวนแปรงก็คือ1 2 3 4 5แปรงมี1แต่ละแก้วมี1อันมีทั้งหมด5แก้วก็เท่ากับ5อันมีแปรงอยู่5อัน โอเคไปทำแบบฝึกหัดกันเถอะ แทนช่องว่างด้วยจำนวนที่ทำให้ประโยคสัญลักษณ์เป็นจริง สรรพสิ่งคูณ0ได้0ใส่เข้าไปเลยค่ะ อะไรเอ่ยคูณ6แล้วได้0มีอยู่อย่างเดียวห้ามเป็น1นะคะถ้า1คูณ6จะได้6เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น0นี่ก็เป็น0ค่ะลูกใส่เข้าไป อะไรเอ่ย50คูณอะไรเอ่ยได้0ก็0ทำตามคุณครูใส่ถูกให้ตัวเอง มาดูสรรพสิ่งคูณ1ได้ตัวมันเอง4ค่ะ อะไร9คูณอะไรเอ่ยได้9ก็1ค่ะ1คูณ100ได้100พอเข้าใจยังคะเก่งมากค่ะนักเรียนเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนรักษาสุขภาพ สวัสดีค่ะ